สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้านะครับ เป็นการนำเสนอเลขดับจำนวน สี่สิบ สี่สิบ ชุดนะครับ ดับได้ทั้งหกประตูนะครับ คัดมาเพื่อคัดกรองให้เหลือน้อยลงไปนะครับ ก็รับไปพิจารณาด้วยนะครับผม ระหว่างผมติ๊กฮีโร่กับอาจารย์ยอดธงนะครับ ก็พิจารณาแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ต่อไปก็นำเลขดับนะทั้งสองท่านนะรวมทั้งสองสองท่านมาตัด คัดกรองออกไปจากผังหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะฮะเป็นผังมาตรฐานไม่รวมเลขเบิ้ลนะครับ ถ้าเลขเบิ้ลมาก็ ผิดแน่นอนก็ต้องทำใจนานๆจะออกสักครั้งสองครั้ง ก็ต้องปล่อยเขาไปเถอะหวยไม่หยุดออกหรอกครับออกตลอดเวลา นะครับ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะฮะอยู่นี่เป็นชุด ชุด สามตัวสลับนะฮะ ก็ดูนะครับขีดเดียวดับได้ท่านเดียวนะครับสองขีดดับได้สองท่านนะครับ ส่วนระบายสีไว้เป็นชุดที่มันได้ถูกดับนะครับเพื่อให้ท่าน จะได้ดูให้ได้ชัดเจนนะครับ ต่อไปก็ คัดจากเลขดับมาเป็นเลขเด่นนะครับ รวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูจำนวนที่เป็นเลขเด่นนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นถึงจะมากก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับแฟนๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของผมในงวดนี้นะครับ ผมให้เลขเด่นนะเก้าศูนย์หนึ่งมาหนึ่งตัวนะครับผมก็เลย คัดที่มีเลขเก้าเลขศูนย์และเลขหนึ่ง ไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ก็รับไว้พิจารณาด้วยนะครับผม อี พี นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพราะบางงวดอาจจะมาล่าช้าไปนะครับเพื่อท่านรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม